สวัสดีครับผมศุภกิจรุ่งโรจน์ครับ ก็เป็นคนไทยนะครับก็ไปเติบโตที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา 22 ปีแล้วก็กลับมาเมืองไทยก็เข้าสู่ปีที่ 24 นะครับมาเจอวิกฤตเพียบปุ๊บก็วิญญาณของนักสู้มันก็เกิดนะครับเมื่อเกิดปุ๊บมันก็สามารถสร้างธุรกิจให้เป็นหลักร้อยล้านได้คนก็เริ่มชวนเราไปบรรยายนะครับที่ธรรมศาสตร์จุฬาปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกนะครับก็เดินสายบรรยายเมื่อบรรยายจบปุ๊บคนก็บอกว่าสิ่งที่เขาได้ก็คือกำลังใจนะครับแต่ความเป็นจริงที่ผมเดินสายบรรยายก็คือเรื่องของการเริ่มธุรกิจสร้างธุรกิจ แต่สุดท้ายเขาได้กำลังใจเมื่อได้กำลังใจปุ๊บผมก็เดินสายบรรยายแบบนี้เป็นเวลา 4-5 ปีก็มีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาการบรรยายมันชอบนะครับก็ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกานะครับกับดร.แอลแบกบวกกับ แอนโทนีโรบินส์นะครับเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจมือหนึ่งของโลก นั่นคือแอนโทนีโรบินส์แล้วก็ดร.แอลแบกสอนเรื่องของระบบประสาทระบบความคิดระบบ ของสมองทำงานนะครับก็เอามาใช้กับ องค์กรของเรานะครับ จาก รายได้ 800,000 ถึง 10 ล้านภายใน 6 เดือนก็เลยเริ่มเดินสาย จะทำสัมมนานะครับชื่อ The Power of Change นะครับแล้วก็เริ่มจาก 40 คน หลังจากผ่านไป 17 ปีแล้วก็บรรยายมาแล้วมากกว่า 700 บริษัทมากกว่า 7 ล้านคนผมมีโปรเจกต์กับ Ookbee นะครับก็ทำโปรเจกต์แรกก็คือเรื่องของ 21 วันฝึกการ training program เข้าไปสู่นักธุรกิจเงินล้านได้ก็ ทำไมถึงเป็น 21 วันมันเป็นพิสูจน์ในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วนะครับว่าถ้าเราทำอะไรต่อเนื่อง มันจะเป็นนิสัยนะครับแล้วมันใช้เวลา 21 วันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีนิสัยแบบนี้มาเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพยายามจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันยาก เพราะวันเดียวมันยากเพราะมันมีเหมือนสนิมติดร่างกายเราเยอะ 20 กว่าปีเพราะมันต้องทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาให้ต่อเนื่อง 21 วันมันจะเปลี่ยนทั้งระบบของเรานะครับไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่ความคิดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราสามารถทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้เมื่อเราเข้าใจคำว่า core คือรากฐานของการเปลี่ยนแปลง นะครับในอาชีพผม ก็ทำมาหลายอาชีพนะครับเป็น professional chef ก็เป็นมาแล้วนะครับแล้วก็สูงสุดของมันแล้วแล้วก็มาเป็นผู้ประกอบการก็ทำรายได้เป็นหลักร้อยล้านต่อปีแล้วแล้วก็มาเป็นนัก motivate ก็มือหนึ่งของประเทศแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็จะเป็นคนที่อายุ 56 มีหุ่นดีที่สุดในประเทศไทย อย่างในสัมมนาที่ผมจัดนะครับหรือ The Power of Change ก็ดีหรือ Power of Life ก็ดีเนี่ย ผมจะมี session หนึ่งที่สอนเรื่องของ Power Words นะครับ Power Words อย่างตัวอย่างเช่น ผมนับ 1 2 3 แล้วเรามาทับพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ดูนะ 1 2 3 yes พูดคำว่า yes นะครับแต่คราวนี้เราใส่พลังเข้าไปนะครับแล้วบวกกับร่างกายของเราเข้าไปเนี่ยนะอีกทีนะ 1 2 3 yes มันคนละเรื่องทันทีนะครับถ้า yes มันก็หมายว่า body ร่างกายของเรากับระบบประสาทของเรามันยังไม่เป็นหนึ่งนะครับเคยเห็น Tiger Woods ไหมครับเวลามันพัดลงแล้วมัน yes ใช่ไหมหน้าตามือไม้มันไปหมดร่างกายไปหมดไม่ใช่ yes โอเคเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอ ให้ชีวิตเรายิ่งใหญ่แล้วมา yes นะครับเราสามารถจะ ใช้ให้มันสุดๆนะครับใช้มันสุดๆไม่ใช่แค่ว่า yes ฉันอยากรวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่เกิดหรอกครับเพราะฉะนั้น เราต้องการมันนะครับเราก็ต้องไปหามันนะครับแล้วเอาร่างกายระบบ chemistry ในร่างกายของเรานะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาใช้มันสุดๆนะครับใช้มันสุดๆแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เราฝันมันจะเป็นจริงเราไม่จำเป็นต้องไปภาวนาเรา อะไรพายเรือไปเก้าวัดขอให้สิ่งที่ฉันต้องการเป็นจริงครับแต่สิ่งที่ผมรู้จริงก็คือพลังที่อยู่ในร่างกายของเรา โดยใช้เรื่องของภาษานี่แหละครับ เยี่ยมสุดยอดสุดๆนะครับนี่เป็นพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับพื้นฐานง่ายๆซึ่งมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงแบบมหาศาล ลองดูนะครับเอาไปใช้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้ดีพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้ดีพรุ่งนี้มันต้องดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้นะครับ21 วันคุณเปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอน Audio Book ชุดนี้ เขาเรียกว่า3อาทิตย์สู่เงินล้านเนี่ยมันจะได้คุณจะได้มากกว่าในสิ่งที่ลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจเดี๋ยวนี้นะครับตัดสินใจกดเลยครับ รูดเลยครับแล้วก็ฟังทุกวันทุกวันทุกวันหลังจาก21วันเราก็ฟังอีกก็ได้สุดท้ายสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ตัวเราถ้าเราไม่ตัดสินใจเราก็ยังเป็นคนที่คิดเดิมๆพูดเดิมๆทำเดิมๆรายได้มันก็เดิมๆแน่นอนแค่ตัดสินใจ ลงทุน ลงมือทำและทำซ้ำไปซ้ำมาให้เป็นนิสัย จบข่าวรวยแน่สำเร็จแน่กับชีวิตมีความสุข Ookbee Writer Print on Demand.